กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nut Channel นะครับผม คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมา ใช้ตังค์เล่นทุกคนโอเคมา เป็นสิ่งที่ผมไม่คิดจะทำนะผมแต่ว่าตอนนี้มีตังค์อยู่ก้อนหนึ่งนะผมนี่เลย อันนี้เลยทุกคน 700,000ทุกคน กดเลยครับผมนี่เป็นไงคิดการใหญ่ใจเราต้องนิ่งไว้ทุกคนโอเคพร้อมแล้วเราไปดูกันดีกว่าครับผมว่าจะได้อะไรบ้างนะผมในการลงทุน 700,000นะผมรอบนี้ ก่อนอื่นเอากุญแจไปใส่ใน ช่องเก็บก่อนนะผมไม่งั้นมันจะเข้าแมปไม่ได้นะผม โอเคพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับผมมาผมจะตัดไปที่ห้องเลยนะผม โอเคมารอบที่1ครับผม มาดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้างครับผมในการเปิดนะผม ทุกคนเห็นอะไรไหมทุกคนเมื่อกี้แต่ผมไม่เห็นไว้ทุกคน <laughs> มันวางตั้งตระหง่านแล้วครับผมโอเคอันนี้ได้ เป็นเครื่องพิมพ์ดีดแล้วก็ถังแก๊สครับผม ยังครับผมยังไม่รู้ตัวนะเนี่ยผมบอกเลย โอเคอันนี้ได้เป็น USB หรืออะไรไม่รู้ ปิดประตูไว้ก่อนครับผมอุ้ยนี่ไงเจอแล้วอุ้ยของแดงทุกคน นี่เลย จัดของครับผมนี่ หายไปกับตาทุกคนสภาพผมบอกเลยอะนะ ไอเราก็มาที่เดียวด้วยดิ ตอนนั้นนะในหัวผมนะผมบอกเลยระเบิดในมือผมสั่นแล้วนะผมบอกเลยนะ <laughs> แผนฆาตกรรมเพื่อนนะ นี่นะครับผมกว่าจะได้มา สภาพ โอเคก็ทำบุญทำทานนะผมนี่เลยปิดประตูขังไว้ระเบิดดีไหมนะผมคิดอยู่ในใจนะครับผมอันนั้นเสียงจากในหัวเลยนะผมบอกเลยแต่กลัวเขาจะรอดไงไม่มีระเบิดเพลิงถ้าระเบิดเพลิงฆ่าได้นี่ <laughs> ชี้นำว่ะทุกคนโอเคไม่เป็นไรรอบนี้ก็ได้ที่ อันนี้ผมจะตีไปที่ 70,000นะผมโอเค ดอกแรกได้ 70,000 ไม่งั้นก็ เครื่องพิมพ์ดีดผมจะตีแค่ 50,000 พอนะจริงๆมันราคา 55,000 นะผมโอเคเราตีแค่ 50,000 นะเข้าใจตรงกันนะผมโอเคอันนี้รอบที่2เห็นอะไรไหมเมื่อกี้เนี่ย ใครที่ตาเร็วนั่นเลยเห็นปะ สีทองทอง ไม่ใช่สิงโตทุกคน <laughs> โอเครอบนี้ก็ได้เป็นของม่วง ของม่วงผมจะไม่นับนะครับผม มาดูตรงนี้หน่อย ตรงนี้ได้เป็นอะไร อีกแล้วครับผมเกลือนะครับผม นี่เลยมาเก็บตัวนี้ อันนี้ก็จะได้เป็น 90,000 นะผม โอเคได้ 90,000 แล้ว 20,000 นะผมจะไล่แค่ยอด แบบไล่แบบง่ายๆเลยนะผม ตรงนี้ล่ะได้อะไรไหม อันนี้ผมเคย drop กล้องด้วยนะทุกคน คือก่อนหน้านี้ผมขอเท้าความก่อนไว้ทุกคน 2,000กระสุน อันนี้ผมไม่นับแล้วกันนะผม โอเค ผมขอเท้าความก่อนนะผม คือก่อนหน้านี้ผมเคยมาเปิดอยู่ครั้งหนึ่งไว้ทุกคน คือมันให้กุญแจมาทุกคน กุญแจที่ล็อกอิน 7 วันแล้วมันจะให้เรา ไปเปิดอะไรก็ได้ที่เป็นที่ใช้กุญแจนะผม อันนี้ผมก็ไม่เปิดต่อแล้วครับผม นั่นแหละ ผมมาเปิดแล้วผมได้กล้องราคา 400,000 ไว้ทุกคน แต่ ออกไม่ได้ทุกคน <laughs> ตอนนั้นไม่มีเซฟนะครับผม ก็เลยไม่ได้ยัดเข้าไปนะผม มาครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่รอบที่3แล้วนะผม ยอดตอนนี้ก็อยู่ที่ 90,000 นะผม ยังไม่ใกล้ความจริงเราเลยทุกคน โอ้โห ดูดิ ม่วงรัวๆเลยทุกคน ดูดิรอบข้างมีอะไรไหม ไม่มีครับผม เครื่องพิมพ์ดีดอีกแล้ววะทุกคน <laughs> โอเค บวกอีก 50,000 ครับผม เป็น 140,000 แล้วครับผม ยอดตอนนี้ 140,000 10 รอบทำไมมันให้น้อยจังวะ เฉลี่ยรอบละ 70,000 นะทุกคน เราต้องได้ของอ่ะในห้องเนี้ยเกิน 70,000 นะผม มันถึงจะคุ้มค่านะผม โอเค กล่องอาวุธระดับสูงก็ไม่มีอะไรครับผม คือผมเพิ่งรู้นะครับผมว่ามันมีแจ็คเก็ตตัวหนึ่งอยู่ในตู้ด้วย โอเค อันนี้เป็นของธรรมดาครับผม เรียบร้อย ตู้เซฟอะไรเช็คความเรียบร้อยอีกรอบนึง อันนี้มาเก็บหมวกครับผม หมวก ก่อนจะเข้ามาเราก็ไฟท์กับ อีกตี้หนึ่งนะครับผม โอเค ได้ประมาณนี้ครับผม น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ ดูตามซอกตามซอยดีครับผม ไป รอบถัดไปครับผม รอบนี้ผมไม่ได้อัดตอนที่ผมเปิดเข้ามาทุกคน คือผมเปิดได้แจกันทุกคน โอเคเลยรอบนี้ บวกไปอีก 450,000 ตอนนี้ โอ้โห เริ่มใจชื้นแล้วผม ยอดอยู่ที่ 590,000 แล้วนะผม นี่เลย อันนี้เป็นรอบที่4ใช่ไหม อันนี้ของผมไม่นับไว้ทุกคน ของชิ้นเนี้ย ของแดงอีกชิ้นหนึ่งนะผม ผมเปิดได้จากข้างนอกมา เราจะนับแค่ของในห้องนี้นะ ของที่เราเปิดได้เท่านั้นครับผม ตอนนี้ก็ 590,000 ของอย่างอื่นถือว่าเป็นกำไรแล้วกันทุกคน คือ1รอบอ่ะ 10 ครั้งอ่ะ เราต้องได้ของ ไม่งั้น มีสิงโตใช่ไหม สิงโตไม่งั้นก็แจกันนะครับผม ไม่งั้นก็สร้อยนะครับผม สร้อยคอ นั่นแหละ จะทำให้เรา กำไรนะครับผม โอเค รอบถัดไปนะครับผม อันนี้ผมขอแวะข้างนอกต่อนะครับผม โอเคเก็บรวบรวมคือจากประสบการณ์รอบผ่านๆมา กระเป๋าผมมันไม่ที่เก็บไม่พอใช่ไหมทุกคนรอบนี้ผมเอากระเป๋าใหญ่มาเลย <laughs> เป็นไงล่ะ บอกเลยมันไม่มีแล้ว แบบนั้นนะผม จริงๆเขาควรจะให้เรานะแต่ว่าไม่ว่าใครแหละทุกคน เราก็ไม่ให้เหมือนกันแหละถ้าเราเจอนะ ไม่ว่าเขาไม่ว่าเราทุกคน เราจะไปทวงเอาก็ไม่ได้เขาเก็บได้ก็ให้เขาไปเถอะ ถือว่าช่วยๆกันแล้วกันทุกคน ถือว่าเป็นโชคดีของเขาแล้วกันมันไม่ใช่ของเราครับผม จะไปฆ่าไปก็ ยังไงยังไงอยู่โอเคมาเปิดห้องนี้ต่อ โอเคมีเซฟอยู่ใบหนึ่งนะผม ห้อง201ใช่ไหม อ้าวห้องนี้ก็ได้ โอ้ได้ไอ้เครื่องพิมพ์ดีดอีกหนึ่งอันนะผมราคา50,000แต่อันนี้ไม่ได้นับนะผมเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับห้องนะ ผมเป็นอะไรกับเครื่องพิมพ์ดีดก็ไม่รู้ว่าทุกคนมาบ่อยเกินบางทีอ่ะ โอเคครับผม ไปเดี๋ยวตัดไปที่อีกห้องหนึ่งเลยแล้วกัน มาอันนี้รอบที่5ใช่ไหม นับไปนับมาหลงแล้วว่ะทุกคน รอบที่5ครับผม สำรวจรอบๆแล้วไม่น่ามีอะไรนะผมมาดูที่เซฟไฟฟ้าก่อนเลย โอ้โห4ช่องอย่างดีตู้เซฟทุกคน <laughs> ถังแก๊สล้วนๆครับผมโอเคอีกใบหนึ่ง4ช่องอุ้ยนี่ไงมาอีกแล้วว่ะทุกคนผมเป็นอะไรกับไอ้นี่ไม่รู้เหมือนกันว่ะทุกคน บวกไปอีก50,000ครับผม มา ตอนนี้ยอดอยู่ที่640,000แล้วครับผม โอเค600,000เก็บลงเซฟก่อนนะผม เดี๋ยวตายนะผมถ้าตายอย่างน้อยเราก็มีออกไป50,000อันนี้การ์ดม่วงไม่นับแล้วกันนะผม ดูในนี้ดิ มีไหมกล้อง จับความร้อนอะไรสักอย่างนึงอ่ะโอ้โหดูดิอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ล่ะขอกุญแจอีกสักดอกนึง กุญแจเขา700,000อย่างเงี้ยอยากเจอบ้างอ่ะทุกคนผมยังไม่เคยเจอเลยนะได้ซื้อเองเนี่ยล่าสุดเนี่ย โอเคอันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วผม ไปดูรอบที่6กันดีกว่า ปืน อันนี้บวกกับผีมานะผมเอ้ยไม่ใช่ผีดิเล่นแต่ Last Day on Earth หลงครับผม ชุดเก็บไว้เล่นรอบต่อไปครับผม ไปรอบที่6ครับผม ปิดประตูไว้ก่อนมาดูเซฟไฟฟ้าก่อนเลยครับผม โอ้ท้อใจ ของม่วงมาทุกคน เซฟธรรมดา ไม่นะ เรียบร้อยทุกคน <laughs> ผมวิ่งมาเร็วเกินทุกคนคือเพื่อนยังไม่ขึ้นมาผมรีบเกินนะผม ป่ะ ไม่เป็นไรอันนี้รอบที่7นะครับผม รอบนี้เคลียร์บอสเรียบร้อยละ โอเคเพื่อนเราก็อยู่ข้างล่างหมดไม่ได้สนใจเรานะผม อันนี้ผมได้ล้อแม็กได้อะไรมาเต็มแล้วเว้ยทุกคนข้างนอกก็ได้มาเยอะอยู่นะกุญแจราคา 30,000 40,000 เยอะมากเลย ม่วงมาเต็มเลยว่ะทุกคน คือผมสังเกตอยู่อย่างหนึ่งนะทุกคนถ้าสมมุตินะรอบนั้นอ่ะเราได้ของข้างนอกมาเยอะแล้วอ่ะแนะนำว่าไม่ต้องเปิดดีกว่า ถ้าเปิดมันก็เกลือครับผม ชิ้นละ 5,000 6,000 มีแต่ของม่วงครับผม ที่ออก คือผมได้ของแดงอ่ะของทองมา2ชิ้นแล้วไงกุญแจแล้วก็ล้อแม็กนะครับผม ถ้าเรามาเปิดห้องเนี้ย มัน โอกาสที่จะได้ของราคา 70,000อ่ะมันยากมากเลยทุกคน มันออกยากมากเลยนะครับผมโอ้โหดูดิวิทยุตั้งตั้งงาเลย โอเคไม่มีอะไรแล้วครับผม แนะนำว่าถ้าได้ของทองเยอะๆแล้ว2ชิ้นขึ้นไปแล้วไม่ต้องเปิดห้องเซฟนะครับผม เราเก็บไว้เปิดรอบอื่นดีกว่า กว่าผมจะเข้ามาได้นะผมไม่ใช่อะไรนะที่ตัดมาเป็นชุด บางทีก็เปลี่ยนนี่ไงได้กุญแจ รอบนี้ได้กุญแจป่ะทุกคนเนี่ยมาสังเกตนะผมรอบนี้ผมได้กุญแจ ได้ของทองมา2ชิ้นละ เดี๋ยวเราจะไปเปิดห้องเซฟกันครับผม โอเคไม่มีใครอยู่ไม่มีใครรอดักแล้วนะ เปิดครับผม เนี่ยครับผมมัน ไม่มีเลยของทองเหมือนตั้งตะหง่า แรกๆอะครับผม หายหมดเลย โอเคได้แต่ของม่วงครับผม ยอดไม่ขยับเลยนะยอด640,000เองนะ ยังขาดอยู่ประมาณ100,000นะผม60,000ดีไม่ใช่100,000แต่ถ้านับของม่วงคือตอนนี้คือคุ้มค่าแล้วนะผมเกินคุ้มไปแล้วครับผมถ้านับของม่วงด้วยนะ โอเคมาดูตู้ในกล่องนี้ มีไหมของราคา400,000ขอสักชิ้นหนึ่งชิ้นใหญ่น่าจะเป็นปืนหรือเปล่าน่าจะเป็นปืนนะผม ปืน AK ว่ะทุกคน โอเค ในนี้ล่ะแจ็คเก็ตตัวนี้มีอะไร โอเคเนี่ยครับผมมันจะไม่ออกนะทุกคน เท่าที่ผมสังเกตนะ คือมันออกยากมากเลยทุกคนมารอบต่อไปครับผม โอเคเช็ครอบๆแล้ว ไม่มีอะไร อันนี้รอบสุดท้ายแล้วนี่หว่า รอบที่10แล้วนะผม โอ้ เอาเรื่องอยู่มาเก็บมาได้จอกมาอันนึง อันนี้ก็ราคา 50,000 นะผม โอเค 50,000 ตามอีก10,000เดียว แต่น่าจะ คุ้มแล้วแหละครับผมเอาจริงๆมันก็คุ้มแล้วแหละเราก็ได้ของมา แต่คำเตือนอย่าหาทำตามนะครับผมเพราะว่า โอกาสมันไม่เหมือนกันนะผมแล้วแต่ดวงนะบางทีก็ไม่เจอเลยก็มีนะผม โอเคมาดูเซฟตรงนี้ นี่เลยครับผมส่วนมากจะมีแต่ของม่วงแบบเนี้ย ออกยากนะครับผม อันนี้ผมมาเปิดในโหมดปิดกั้นนะผมลืมบอกต้นคลิปนะผม อยู่ในโหมดปิดกั้นเท่านั้นนะผมเพราะว่ามันจะเพิ่มโอกาส ได้ของ ทองเยอะขึ้นนั่นเองนะผมผมก็เลยมากดมาเป็นตี้สี่ครับผมตี้สี่แบบสุ่มนั่นเอง ตายไปรอบหนึ่งทุกคนถ้าไม่ตายมันก็น่าจะมีอะไรดีๆอยู่นะผมแต่ก่อนจะเปิดผมก็กว่าจะมาได้ถึงตรงนี้ก็ เสียไปเยอะอยู่นะทุกคน ไม่ใช่อะไรนั่นที่เปลี่ยนปืนบ่อยๆเปลี่ยนของบ่อยๆเนี่ยคือตายนะทุกคน <laughs> คือตายนั่นเองครับผมโอเคเราติ๊กให้เพื่อนออก กับเราไหม ทำเครื่องหมายไว้ครับผมว่าเราจะออกทางตรงนี้ครับผมผมเอาตังค์มาด้วยนะครับผม คือผมเข้ามาแค่เปิดเซฟเฉยๆนะทุกคนเปิดเสร็จแล้วเราก็จะออกเลยนะผม ใครจะออกก็ออกใครไม่ออกกับเราก็ปล่อยไว้เลยนะผม ไป มาดูอีกห้องนี้ จะได้อะไรไหม เอาจริงนะทุกคนผมว่า แล้วเปิดห้องรอบๆเนี่ย ดีกว่าครับผม600,000เนี่ยเอามาลงแค่ห้องเดียวเนี่ยหนักครับผมพูดเลยว่าหนักหนักจริง เพื่อนเราเหมือนจะน็อกไปแล้วนะคนหนึ่งคน ห้องนี้ก็ได้ลุ้นจริงๆอ่ะกุญแจห้องเนี้ย มันราคาเท่าไหร่เอง 30,000 40,000 เองนะผมไม่แพงนะผมห้อง210นะผม โอเคบอกให้เพื่อนตามเรามาเราจะออกแล้วนะผม ไม่วะทุกคนโอเคไม่ <laughs> ไม่ใช่ไหมล่ะ อย่าบอกนะ เราเปิดแล้วก็วิ่งตามเรามาเหมือนเดิมอ่ะ โอเคครับฟาร์มตรงนี้โดดข้ามตรงนี้ไปเลย เหมือนมีคลื่นอยู่ข้างหน้าครับผม อันนี้ผมก็บวกไฟมาเรียบร้อยแล้วนะผม ได้ MPX มา ข้างนอกก็ได้อยู่บางทีก็ชนะก็ได้ของไปครับผม แล้วก็มีทั้งได้ทั้งเสียครับผม ก็ถั่วๆกันก็น่าจะพอไปต่อได้ครับผม มี ทุนไปต่อนะผม เล่นตั้งนานแต่ว่าตังค์เท่าเดิมงงมากเลยว่ะทุกคน คนอื่นเขารวยเป็นแบบร้อยๆล้านตัวเองนี่ดิ กว่าจะได้แต่ละแสนสภาพ เรียบร้อย ออกตรงนี้นะผม ทางตรงนี้จะใช้ตังค์ที่ 6,000 นะผมในการออก1รอบนะครับผม มาจ่ายเรียบร้อย ใช้เวลาอีก1นาที นับถอยหลังนะผม ใครที่มาช้ากว่า10วิสุดท้าย จะไม่ได้ไปกับเรานะทุกคน อยากจะอยู่ก็อยู่ครับผม ข้างหน้ามีคนดักด้วยตรงสะพานขาดนะ เพราะฉะนั้นเราออกทางนี้ดีกว่า โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผม ขอบคุณที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะผม ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ